เอาละค่ะคุณผู้ชมเรามาตอบคำถามจากทางบ้านกันเลยดีกว่าค่ะคำถามนี้นะคะมีคนถามกันมาเยอะมากนั่นก็คือสบู่เบนเนทมีขายแบบเศษสบู่ไหมโอ้โหคำถามนี้เนี่ยโฟนต้องขอให้พี่บุ๋มมาตอบคำถามเองเลยละกันค่ะ
ในขณะนี้นะคะมีการขายเศษสบู่และสบู่ก้อนแบบไม่ใส่กล่องในโซเชียลมีเดียโดยเป็นการแอบอ้างนะคะว่าเป็นสบู่เบนเนทค่ะบุ๋มขอเตือนเลยนะคะว่าอย่าซื้อเด็ดขาดค่ะเพราะนั่นคือของปลอมค่ะทางสบู่เบนเนทเราไม่มีนโยบายการขายแบบนั้นนะคะและอยากจะเตือนคนที่ทำอยู่นะให้หยุดการกระทำซะนะคะเพราะนั่นคือผิดพรบคอมคุกนะคะ
พี่บุ๋มมายืนยันแบบนี้แล้วอย่าซื้อนะคะทุกคนอย่าหาทำนะคะถ้าอยากมั่นใจว่าปลอดภัยเป็นของแท้แน่ๆสามารถหาซื้อได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยค่ะ อะไรพี่เบนเนทอ๋อใช่ใช่ตอนนี้สบู่เบนเนทสามารถหาซื้อได้จากช่องทางออนไลน์แล้วนะคะสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bennett ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะแอบกระซิบบอกนะคะสั่งซื้อขั้นต่ำหกก้อนขึ้นไปส่งฟรีไปเลย